ได้ยินว่าขุดเองหรือยังไงครับบ่อ
สองมือเนี่ยค่ะขุดเองหมดเลย <laughs>
สองมือ <laughs> โอ้สุดยอด พื้นที่ตรงนี้มันกี่ไร่นะ
ประมาณ5 ไร่ค่ะ แต่ที่ทำในสิ่งที่เรารักค่ะ
5 ไร่
รักในสิ่งที่ทำต้นไม้ก็เหมือน
ครับ
เขามีชีวิต
ครับ
เนี่ยค่ะ อยากให้ทุกคนมาปลูกต้นไม้
ครับ
เพราะว่าตอนนี้โลกเรามันเริ่มร้อนขึ้นทุกวันนะคะ
ไม่ใช่เริ่มแล้วร้อนเลย
ร้อนเลยค่ะ
วันนี้ 38แล้วนี่
ตอนนี้ร้อนมากเลย
ครับสวัสดีครับ พี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ผมช่อง วสันต์ดาวเทียมนะครับกับรายการคนกับป่า ได้มีโอกาสมาอยู่ที่ บ้านตะแบงนะครับ ตำบลเจดีอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งเป็นวันนี้ผมจะมาพามิตรสหายสายเขียวมาดูสวนป่า ผสมกับสวนผลไม้หรือไร่นาสวนผสมนะครับเป็นสวนป่าที่ ได้สร้างมาประมาณ 3-4 ปีที่แล้วแล้วก็มีสวนมัลเบอรี่สวน มัลเบอรี่แล้วก็แปลงปลูกยาสูบนะครับยาสูบก็คือเป็นยาเส้นนะครับยาเส้นประจำตำบล ใจดีจะมี ยาสูบนะครับ มีต้นยาสูบมีการกระบวนการผลิตยาสูบให้ พ่อแม่พี่น้องมิตรสหายสายเขียวได้รับชมกันนะครับแล้วก็ได้ เกี่ยวกับ ได้ มาดูเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ให้อยู่คู่กับ ไม้ผลนะครับไม้ป่ากับไม้ผลอยู่ด้วยกันได้ยังไงแล้วมาติดตามในคลิปกันเลยครับผม ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมได้มาจากช่องวสันต์ดาวเทียม เดี๋ยวทำเกี่ยวกับเรื่องป่าไม้แล้วก็การปลูกต้นไม้การปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ
ค่ะ
ก็กับรายการคนกับป่าวันนี้มาอยู่ที่สวนอะไรเนาะครับแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
สวนนวลอนงค่ะการพินิจค่ะ
ครับ ครับอยู่บ้าน
อยู่บ้านตะแบง ตำบลใจดี อำเภอขัน จังหวัดศรีสะเกษ
อ๋อครับครับเป็นเจ้าของสวนเนาะ
ค่ะ
เห็นมาสร้างบ้านทางใดอยู่ตรงนี้ก็คือ มาตั้งแต่เริ่มต้นนานกี่ปีแล้วครับตรงนี้
สวนต้นนี้เริ่มทำก็ได้ประมาณย่างปีที่6แล้วค่ะ
ปีที่6นะครับ
ค่ะต้นไม้
มี อะไรบ้างครับที่ปลูกในสวนนี้
ก็หลายอย่างค่ะ ผสมผสาน
ครับ
ไม้ป่า ก็ส่วนมากก็จะเน้นตามขอบขอบ
ขอบตามริ
ใช่ค่ะริม
มแล้วก็ตรงกลางนี้ก็ใช่ไหม
ค่ะ
เห็นเน้นปลูก ไม้ป่าผสมกับผลไม้ด้วยมันเป็นยังไงครับนี่ที่เห็นเป็นตามคูณ
ใช่ค่ะ ก็มีมะม่วงที่แบบปลูกง่ายอะค่ะ
ครับ แล้วก็
ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีการปลูกไม้ป่าก็คือสัก ไม้สักไม้ยางนาไม้
ไม้ยางนา
อะไร
ประดู่
ประดู่แซมไปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดยังไงครับถึงจะปลูกเป็นแบบนี้
คือเริ่มแรกก็ใจรักก่อนนะคะ
แต่รักหมายถึงว่ารักในต้นไม้
รักต้นไม้อยากจะทำเกษตร
ครับ
ตามแนวของในหลวงร9ค่ะเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ครับ
สร้างอาหารเอง
ครับแต่ก่อนตรงนี้เป็นพื้นนาไหมครับเป็นพื้นนา
ใช่ค่ะเป็นพื้นนาพื้นตรงนี้แบบว่า หว่านข้าวยังไม่ขึ้นเลยค่ะเป็นดินที่แบบแข็งมากแล้วก็มีแต่ต้นไม้ราบ
อ๋อครับแต่เป็นดินทรายหรือดินอะไรครับ
เป็นดินทราย
ครับ
ช่วงที่ แล้งก็จะแล้งมากถ้าเกิดช่วงที่น้ำมามันก็จะอุ้มน้ำแบบ แฉะไปเลยนะคะ
แฉะหมายถึงว่ามันเละไปเลย
เละเลยค่ะ
แล้วก่อนมาอยู่ตรงนี้นี่ทำงานอะไรก่อนครับแต่แรกนะ
แต่ก่อนก็ทำงานอยู่กรุงเทพอะค่ะ
ครับทำงานเกี่ยวกับบริษัทอะไรสักอย่างเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ก่อนจะมานี่ก็คือได้มาสร้างอะไรก่อนรอไหม
ก็ตั้งใจว่า ตอนทำงานอยู่กรุงเทพก็จะดูแบบเกี่ยวกับ YouTube อะไรนี้เกี่ยวกับพวกเกษตร
ครับ
แล้วใจก็อยากจะกลับมา
ครับแล้วมาทำอะไรไว้ก่อนเริ่มต้นครั้งแรกครับ
เริ่มต้นก็ตอนแรกก็จัดการไมยราบ
นี่แหละ
<laughs> ก็เลยแบบขุดยังไม่เข้าเลยค่ะก็ต้องแบบว่า
แล้ว บอก
เอาดิน ทำแบบ เป็นหลุมๆไว้แล้วก็เปิดน้ำใส่ ค้างไว้คืนหนึ่งถึงจะขุดเข้าอะค่ะดินแข็งมาก
โอ้แข็งมาก
ใช่ค่ะตรงเนี้ย
แล้วเห็นขุดสระนี่ก็คือขุดสระมาก่อนไหมสระข้างหลังข้างหน้า
ไม่ค่ะเพิ่งมาทำปีหลังๆเนี่ยค่ะ
อ๋อ3-4 ปีที่แล้วเนาะ
ค่ะตอนแรกก็เริ่มจากที่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
ตอนแรกก็จะปลูกมะนาว
อ๋อครับ
ได้ ขนาดเอวแล้วค่ะฝนตกมาก็ มันก็เฉาตาย
น้ำท่วมน้ำขังไม่ได้เนาะมะนาว
น้ำ มันแฉะแล้วก็มันเฉา
ครับ อ่ะเดินพาเดินดูหน่อยเห็นมีสวนมัลเบอรี่สวนอะไรหลายๆอย่าง
ก็พอปลูกมะนาวไม่ได้ก็มาลงมันญี่ปุ่นแล้วก็เปลี่ยนเป็นดาวเรือง
ครับ ครับ
ช่วงที่ปลูกดาวเรืองก็ ลงต้นมัมเมอรี่ไว้เวลาเรารดน้ำดาวเรืองก็ได้ต้นมัมเมอรี่ด้วยค่ะ
อ๋อครับ
ตอนนี้ พอมัมเมอรี่โตเขาก็ปลูกดาวเรืองไม่ได้
อ๋อมันเป็นร่มเนาะ
ก็เล่นใช่ค่ะ
เอาเดินไปดูตรงนั้นเห็นมีมัลเบอรี่ที่มันออกลูกแล้ว
ออกลูกแล้วค่ะ
ตอนนี้ได้เก็บผลผลิตไหมครับตอนนี้
ได้เก็บขาย แต่ช่วงนี้คือว่ามันแรง
มันแหละ
ลูกไม่ค่อยใหญ่ก็ขายลูกไม่ได้ก็เลยแบบว่ามา
อ๋อครับ
ต้มน้ำเป็นน้ำมัมเมอรี่แทนค่ะ
น้ำมะลิทำใส่ขวดขายเนาะ
ค่ะมัน
นี่ต้นไม้ที่ปลูกไว้นะครับประมาณกี่ปีนะตอนนี้ เนี่ย
น่าจะ เกือบ4 ปีกว่าเนี่ยค่ะ
4 ปีมีต้นยางนาเนาะ
ค่ะยางนา
ได้เบี้ยพันธุ์มาจากไหนครับนี่
สั่งในเฟซอะค่ะ
ต้นกล้า สั่งแต่ก่อนสั่งเพชร
<laughs> ส่วนมากก็ สั่งผ่านโทรศัพท์แล้วก็ซื้อตามตลาดนัด
อ๋อครับแต่ก่อนต้นเท่าไหร่ครับนี่
ต้นสั่งในเฟซก็ต้น25 บาทค่ะ
ถือว่า
อันนี้คือว่าเขาลงเชื้อเห็ดไว้แล้วปีที่แล้วคือทดลอง เอาเชื้อเห็ดนะคะ ราดไว้ตามโคน
ครับพอได้ไหมครับ
เขาบอกว่าปีหนึ่งจะมีเชื้อเห็ดก็ลุ้นอยู่ว่าปีนี้จะมีเห็ดให้กินหรือเปล่ายัง
อ๋อยังไม่ออกใช่ไหม
<chuckles> เพิ่งทดลองใช่ <chuckles>
เพิ่งราดปีกายเนาะ ครับอ๋อแล้วต้นไม้นี่ก็มีไม้สักมาด้วยจำนวนกี่ต้นที่ปลูกไว้
มีเชื้อเห็ด ก็นับรวมๆต้นไม้ประมาณ200ต้นนะคะพวกไม้ที่
200ต้น
ขายคาร์บอนเครดิตได้
ครับครับแล้วได้ยินข่าวว่าอยู่กับกลุ่มธนาคารต้นไม้ของบ้านเจดีด้วยของตำบลเจดี
<chuckles> ที่อยู่ใน ใช่ค่ะเพิ่งลงค่ะ
ครับอ๋อนี่ตรงนี้จะเป็นอะไรเนาะนี่เป็นบ่อปลา
ตรงนี้จะเลี้ยงปลาดุกอะค่ะแต่ก่อนจะเป็นบ่อแหนแดงแล้วเราก็มาปรับเปลี่ยนเลี้ยงปลามั่งค่ะ
ปลาดุก อ๋อครับ ครับ ทีนี้เราก็ทำสแลนตัวนี้เพื่อให้มัน
บังแดด
แดดให้ปลาเนาะ
ค่ะ
ให้น้ำระเหยขึ้น
แต่ก่อนคือเลี้ยงแหนแดงแล้วก็บังแดดให้แหนแดงอยู่แล้วค่ะ
อ๋อครับ ครับ
ก็เปลี่ยนมาเลี้ยงปลาเดี๋ยวเอาปลาออกแล้วก็ลงสลับเลี้ยงแหนต่ออย่างเงี้ยค่ะเปลี่ยน
ครับ ครับ ตอนนี้มีปลามีบ่อ ได้ยินว่าขุดเองหรือยังไงครับบ่อ
สองมือเนี่ยค่ะขุดเองหมดเลย <laughs>
สองมือ <laughs> โอ้สุดยอด พื้นที่ตรงนี้มันกี่ไร่นะ
ประมาณ5 ไร่ค่ะแต่ที่ปลูก
5 ไร่
ต้นไม้นี่ประมาณไร่2 งาน
อ๋อที่เหลือก็
ค่ะ
ทำอย่างอื่น
ก็หว่านข้าว
อ๋อฝั่งนู้นเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ตัวนี้เดี๋ยวคุยกันเรื่องมัลเบอรี่ก่อน
ค่ะ
มีเป็นพืชหลักในการขายทุกวันนี้เหมือนกัน และ
มันไม่เคยพอขายนะคะลูกค้าสั่งก็ไม่เค
อ๋อ ครับ
ยได้ ไม่กล้าโพสต์มากแล้ว <chuckles> ไม่มีของ
ไม่มีของใคร
มีของส่ง
ก็คือแบบนี้เนาะตอนจะปลูกเริ่มต้นนี่ไปเรียนรู้มาหรือยังไงครับจากไหน
แต่ก่อน ก็ส่วนมากก็ศึกษาใน YouTube นะคะโทรศัพท์แล้วก็สนใจว่ามีประโยชน์เยอะในตระกูลเบอร์รี่นี้มีประโยชน์เยอะสุด
ครับ โทรศัพท์ ครับ
ก็เลยสนใจอยากจะมาลอง ทดลองปลูกในบ้านเราแล้วบ้านเราแบบพื้นที่ มันก็เหมาะอยู่แล้วค่ะ
ครับเป็น
ตระกูลเบอร์รี่ไม่ต้องดูแลเยอะ
อันนี้เรียกพันธุ์อะไรครับ
เชียงใหม่60ค่ะ
อ๋อครับตอนนั้นสั่งกล้าพันธุ์มาเป็นท่อนหรือยังไง
สั่งต้นซื้อแค่ต้นเดียวค่ะเรามาขยายพันธุ์เอา
ครับ
มันปลูกง่ายค่ะแค่ ตัดกิ่งที่กำลัง
จริงๆต้องแก่ขนาดไหนครับต้องแก่ไหมต้องขนาดไหน
ค่ะ ต้องประมาณที่แบบว่าไม่แก่มากไม่อ่อนมาก
เนี่ยข้างบนนี่ข้างบนนี้ได้ไหม
ใช่ค่ะประมาณเนี้ย
เอาตรงกิ่งแตกแขนงหรือว่ากิ่งแบบออกยังไง
เราก็ ถ้าแบบ กิ่ง สวยๆมันก็กิ่งกระโดงค่ะยิ่งขึ้นง่าย
อ๋อที่มัน
ใช่ค่ะที่มันชี้ขึ้น
ชี้ขึ้นข้างบนเนาะ
ใช่ค่ะกิ่งสีน้ำตาล
สรุปก็คืออันไหนที่เราจะตัดทิ้งแต่งตกแต่งตัด
ใช่ ก็ตัดก็ปักตรงไหนก็ขึ้นค่ะ
ก็ตัดแล้วก็ ปักตรงเลยอ๋อครับปลูกง่าย
<laughs> ตอน
นี่วิธีการ
ก็ง่าย
ครับวิธีการดูแลรักษาอะไรครับเป็นยังไง
ดูแลง่ายค่ะพอขึ้นอย่างนี้แล้วเราก็ ไม่ต้องดูแลอะไรมากค่ะ
ครับ
ที่ต้นลูกมันไม่ใหญ่เพราะไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย <laughs> เดินดูก่อน
เอาเดินเดินดู ข้างล่างนี้เป็นร่มเลยเนาะ
ค่ะ
ก็คือหนึ่งปุ๋ยเราก็ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรหรือ
ปุ๋ยคอกถ้าใส่ปุ๋ยคอกได้จะลูกใหญ่กว่านี้ค่ะอันนี้คือธรรมชาติเลยค่ะไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรลูกไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ครับ อ๋อก็ ถ้าเราจะเอาลูกใหญ่
ไปต้มน้ำได้
ถ้าลูกใหญ่เราก็คือขายเป็นลูกก็ได้
ใช่ค่ะขายอันนี้คือ
แต่ขายเป็น เป็นน้ำก็ได้แต่ทุกวันนี้คือคั้นน้ำขาย
ไม้ ค่ะ ใช่ค่ะต้มเป็นต้มเอา
ครับ ต้มเอาอย่าก็คือมันเก็บได้นานใช่ไหมหรือยังไง
ค่ะ ได้นานค่ะเพราะว่าเราต้มจนเดือด สุก
ครับแล้วข้างล่างข้างๆนี่ก็มีอ้อยด้วยเห็นทำ
ใช่ค่ะทำน้ำอ้อยด้วยค่ะขายน้ำอ้อย
ครับ อ๋อ ก็คิดว่าพออยู่ได้ไหมครับถ้าเราทำแบบนี้เกษตรแบบว่ามัน
เหมือนว่าเป็น อาชีพเสริม
ครับ
<chuckles> อาชีพหลักเราก็มีอยู่แล้ว <chuckles>
อ๋อครับกับที่อย่างอื่นเนาะ
ค่ะ อันนี้คือทำช่วงที่ ว่างจากอาชีพหลัก
ครับ
เนี่ยค่ะ
แต่นี้การทำมัลเบอรี่ทำอ้อยแล้วก็มีเห็นปลูกยา
ยาสูบอันนั้นค่ะยาสูบ
สูบใช่ไหม อันนี้เป็นผมขี่รถผ่านมาเห็นเขาปลูกกันทั่วเลย
ค่ะชาวบ้านส่วนมาก
มันเป็นยังไงครับเคยเห็นเขาปลูกแบบนี้เป็นยาแบบไหน
เป็น ยาสูบของอันนี้ในส่วนของแม่พ่อกับแม่เป็นคนทำค่ะ
ครับเขาปลูกยังไงเอาไว้ขายยังไงครับหรือยังไงหรือปลูกไว้ดูดเองหรือทำ
ก็ ผลิต เองแล้วก็มีคนมาซื้อถึงบ้านเลยค่ะ
อ๋อครับแล้ว
ไม่เคยพอขายเหมือนกันค่ะตรงนี้ทำยาก <chuckles>
<laughs> ตอนนี้ทำยากเนาะมันมีหลายขั้นตอนตั้งแต่ปลูกตั้งแต่เอาก้าเบี้ยปลูก
ใช่ค่ะ ปลูกแล้ว
ดูแล
ดูแลหั่นตาก
เก็บ หั่น
มาพับ
พับอีก
พับอีกเรียบร้อย
ทีนี้คนเขามาซื้อก็มาซื้อแบบไหนครับ
ก็ 3 พับ10
ซื้อยาสูบ
บาทอะไรเงี้ยค่ะ
พับหมายถึงว่าไม่ต้องหั่น
พับคือที่เขาหั่นเรียบร้อยแล้วก็ตากแห้งเรียบร้อยแล้วเป็นพับเล็กๆเงี้ยค่ะ3
อ๋อตากแห้ง ใช้อะไรพับเอาห่อเอา
ใบตองค่ะเขาเห็นแม่เขาทำเนาะเอาใบตองเขา
พับกับ
ค่ะทำธรรมชาติ <laughs> ไม่เคย
อ๋อแบบทำเนี่ยใบตองนี่จะเป็นใบตองกล้วยหรือใบไม้ครับ
ทำไม่เป็น ใบตองเนี่ยค่ะใบตอง
ตองกล้วยเรานี่
กล้วยเนี่ยค่ะ
อ๋อครับเป็นใบตองเขียวหรือ
ใบตองเขียวเขามาผึ่งไฟให้มันนิ่มๆก่อนแล้วเขาก็เอายาสูบที่เขาจับเป็นจับๆแล้วนะคล้ายๆขนมจีนที่เขาจับเนาะ
ครับ ครับ
ตากแห้งแล้วก็มาพับๆสวยงามเก็บไว้ใส่ถุงก็คนมาซื้อถึงบ้าน
อ๋อครับ ครับ
ไม่เคยพอขาย
ทีนี้การอยู่ตรงนี้นี่ก็คือมาอยู่เป็นครอบครัวหรือพ่อมาอยู่หรือไง
ตอนนี้มีกระท่อม
มาอยู่ตรงสวน
พ่อจะมาอยู่ที่นี่ประจำค่ะ
ครับ
ช่วงกลางคืนมาเฝ้า
อ๋อมาฝากกลางวันก็อยู่นี่กลางคืนอยู่นี่
กลางวันแกก็จะรับ สร้างบ้านอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือมานอนค่ะช่าง
อ๋อเป็นช่างด้วยเนาะ ครับทีนี้ปลานี่เลี้ยงกี่เดือนถึงจับหรือยังไงครับปลา
เลี้ยงไปเรื่อยๆเป็นอาหารถ้าใครซื้อก็มาจับขายเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วแต่สั่งแล้วแต่ออเดอร์สั่งทุกวันไม่พอขาย
สั่งขายใช่ค่ะ ใช่ <laughs> น้ำอ้อย
ทั้งมัลเบอรี่ทั้งน้ำอ้อย ปลาแล้วมีอะไรอีกมียาสูบ
มียาสูบ
มีอะไรอีกที่ปลูกตรงที่พื้นที่ไม่กี่ไร่นี่มีอะไรอีกครับ
ค่ะ
มีมันไหม
ทางบ่อนู้นก็จะเลี้ยงพวกปลากินพืชค่ะปลานิลปลาตะเพียน
อ๋อบ่อข้างบนบ่อข้างบนตรงนู้นตัวนี้เป็นที่ข้างล่างเนาะ
นี่ปลาดุก ค่ะในบ่อนั้นก็เป็นปลาหมอในคลอง
ครับ ทีนี้มันยากในการที่เรามาอยู่ที่มันยากหรือมันง่ายหรือกับชีวิตแบบเหมือนกับอยู่กรุงเทพอยู่อะไรนี้
คือเราชอบอย่างนี้ค่ะมันอิสระแล้วก็คือ ความรักในสิ่งที่เราทำ <chuckles> มีความสุข
ครับ
<chuckles>
ครับผมมีความสุข
เวลาเราเครียดกับงานใช่ไหมคะมาอยู่ตรงนี้มันเพลินไปเลยค่ะทำงานมันเหนื่อยแต่มีความสุขค่ะ
ครับ ครับทีนี้ถ้าเราปลูกแบบนี้ปุ๊บเราก็ขายผลผลิตของเราตรงที่มีมัลเบอรี่มีอ้อยมีปลามีผักหลายๆชนิด
ค่ะ ค่ะ
แต่มันมีมะม่วงหลายๆพันธุ์สายพันธุ์ใช่ไหมที่ปลูกไว้ฝรั่งหลายสายพันธุ์เห็นต้นตอคือตัดแต่งสาวมัน
มะม่วง ใช่ค่ะ ฝรั่ง ค่ะ
แต่ถ้าเราจะทำเป็นแบบอะไร ขายเป็นกิ่งตอนน่ะ
ค่ะ
อันนี้คือแลกเปลี่ยนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าทำเป็นกิ่งตอนไม่ต้องตัดกิ่งกระดวงขึ้นเราตอนเสร็จปุ๊บเราค่อยตอนแล้วค่อยตัด มันก็น่าจะได้มากกว่าการขายลูก
อืม ได้เพิ่มมูลค่าได้อีก
ค่าเพิ่มมูลค่าเหมือนมัลเบอรี่นี่เขาก็สั่งซื้อนะ
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเราโฆษณาขายว่าเอากิ่งตอนเอากิ่งที่เราชำในเรื่องอะไรออกรากส่งขายเหมือนกับ
ตอนก็ขึ้นรากง่ายค่ะดูแลง่าย
ครับ อันนี้นี่แหละนี่มะม่วงหลายสายพันธุ์มากเห็นมะม่วงเบาม่วงอะไรฝั่งนู้น
มีค่ะมีมะม่วงเบามะม่วงศาลายามันคุณสี
ครับ
มะ
กำลังออกลูกเนาะ
ม่วง ม่วงแรด
ครับ
ค่ะ
ทีนี้การปลูกมะม่วงกับผลไม้กับต้นไม้ป่าเนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องดูแลพิเศษไหมกับไม้ผลครับ
ไม่ค่ะมะม่วงปลูกง่ายส่วนมากไม่ต้องดูแลอะไรเยอะปลูกง่ายสุด เน้นคือต้นไม้ที่ดูแลง่ายเพราะว่าไม่ค่อยอยู่ <laughs> เดี๋ยวก็ต้องไปประชุมเดี๋ยวก็ไปนู่นไปนี่ใช่ไหมคะ
อ๋อ มีตำแหน่งอยู่ในหมู่บ้านด้วย
เน้นพืชที่ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
เน้นที่ว่าเขาสามารถดูแลตัวเองได้ส่วนมากเทวดาเลี้ยง
ก็คือแบบง่ายๆคือเราไม่ต้องคิดอะไรกับมันมากเนาะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ก็คือมีน้ำให้
ใช่ค่ะ
ปุ๋ยก็อยู่ที่นี่ก็วางไว้ให้
ค่ะ
เห็นคุมฟางนี้คืออะไรครับนี่ฟางข้างกลางๆตรงกลาง
สะดวกในการ ดูแล ไม่ต้องแบบหญ้าขึ้นไงคะทีเดียวคลุมหญ้าเลย
อ๋อครับอยากเห็นแล้วก็เป็นการคุมความชื้นไว้ด้วยเห็นฝั่งนู้น
<chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะ
ขุดเองนี่ขุด
คน
สองผัวเมียหรือขุดกับใคร
คนคนเดียวค่ะ
ขุดคนเดียวเอาอีกคนหนึ่งไปไหนล่ะ
<chuckles> พี่เขาจะดูแลในส่วนของมันสำปะหลัง
อ๋อ
ฉีดยาดูแลฉีดฮอร์โมนดูแล
เอาสมมุติว่าเอาคลองนอกคลองนี่นะขุดกี่วันถึงเสร็จนี่กี่ชั่วโมงถึงเสร็จอ่ะ
อันนี้ใช้เวลาขุดประมาณ2 วันคือช่วงเวลาว่างช่วงเช้าช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วก็อยู่ในร่มของ
ไม่ค่อยลึกค่ะเท่าหัวเข่าเนี่ย
ประมาณ50 เซนแต่อยู่ในร่มของ
ค่ะ
ต้นมัลเบอรี่มันก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่ก็เลยสู้ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs>
ครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคน
ค่ะ
ทีนี้อยากฝากให้ข้อคิดกับ พี่น้องเกษตรกรหรือว่าพี่สหายสายเขียวของเราหน่อยว่าการปลูกป่า
ค่ะ
กับปลูกทำสวนแบบนี้ผสมผสานกันไปนี่เป็นยังไงบ้างครับให้ความคิดแก่คนที่กำลังจะเริ่มต้นนะครับ
ค่ะก็ ทำในสิ่งที่เรารักอะค่ะรักในสิ่งที่ทำต้นไม้ก็เหมือน
ครับ
เขามีชีวิต
ครับ
เนี่ยค่ะอยากให้ทุกคนมาปลูกต้นไม้
ครับ
เพราะว่าตอนนี้โลกเรามันเริ่มร้อนขึ้นทุกวันนะคะ
ไม่ใช่เริ่มแล้วร้อนเลย
ร้อนเลย <chuckles> ตอนนี้ร้อนมากเลย
วันนี้ 38แล้วนี่ <laughs> ครับ
<laughs> คือพอเราอยู่ใต้ต้นไม้เรารู้สึกสดชื่น
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อยากให้ทุกคน หันมาให้ความ สนใจในเรื่องการปลูกต้นไม้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับอยากให้คุณพี่ เรียกอะไรล่ะ เรียกความสนใจจากกลุ่มธนาคารต้นไม้หน่อยให้มาทำแบบนี้
ค่ะ
ให้กำลังใจกับคนที่เข้าสมาชิกกลุ่มธนาคารต้นไม้ตำบลเจดีย์นะครับฝากข้อคิดให้พี่น้องทางกลุ่มด้วย
อืม ในบ้านตะแบงเราก็มี ลงสมาชิกไปแล้วนะคะ8 คน
ครับรวมกับตำบลเจดีย์เป็นของตำบลเนาะกลุ่มตำบลแต่รวมกันกี่หมู่บ้านครับตอนนี้
ของตำบลใจดี ก็มีของบ้านโคกมะเขือบ้านใจดีบ้านตะแบง
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมครับขอบคุณคร
ค่ะ ค่ะขอบัคุณค่ะ
บ
ต้องฝันสักกี่ฝัน ก็เป็นเพียงแค่ภาพเงา หากหัวใจเรา ไม่ลงมือทำให้เป็นจริงได้ ถ้าก่อความกลัวปั้นเป็นความกล้า ถึงไกลสุดตา ไม่เกินใจหมาย ลงมือทำ คือคำตอบ ลงมือทำคือคำตอบที่ใช่ รักก็ยื่นดอกไม้ส่งให้ ให้รัก แต้มโลกสวยงาม ลงมือทำคือคำตอบ ตอบหัวใจ ได้ทุกคำถาม กี่รักกี่ฝัน กี่นิยาม ลงมือทำคือคำตอบ ลงมือทำคือคำตอบ คือคำตอบ เดือนดาวยังส่องแสง บอกโลกเรา ว่าไม่เดียวดาย คลื่นยังกอดเม็ดทราย แนบนอนมหาสมุทรอ้างว้าง และฝันอีกกี่ฝัน อีกที่เรา นั้นทิ้งขว้าง ไม่จริงสักครั้ง เราไม่กระทำให้เป็นจริงดังใจ ถ้าก่อความกลัวปั้นเป็นความกล้า ถึงไกลสุดตา ไม่เกินใจหมายลงมือทำ คือคำตอบ ลงมือทำคือคำตอบที่ใช่ รักก็ยื่นดอกไม้ส่งให้ ให้รัก แต้มโลกสวยงาม ลงมือทำ ลงมือทำ คือคำตอบ ตอบหัวใจ ให้ทุกคำถาม กี่รักกี่ฝัน กี่นิยาม ลงมือทำ คือคำตอบ ลงมือทำ คือคำตอบ คือคำตอบ